ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หัตถกรรมเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ เช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ run-in รถไว้ เดี๋ยวเราไปดูหอยปังหลังร้านนะครับ วันนี้ มีแนวทางใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะเป็นแนวทางอะไรนั้นนะครับ แก้ปัญหาอะไรนั้นเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ
ครับผมเช้านี้เราก็มาดูบรรยากาศหลังร้านนะครับ บ่อหอยบ่อหอยพี่น้องนะครับ นี่แหละบรรยากาศหลังร้านนะครับ อ่า มาดูพื้นที่สีเขียวบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้แหละนะครับเป็นบ่ออนุบาลหอยปังนะครับ เดือนหน้านะครับ ผมจะปล่อยลงมาตรงนี้นะครับ ตรงที่มีบัวเยอะๆนะครับเพื่อนๆเดือนหน้านะครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็ยังตัวเล็กอยู่ปล่อยไม่ได้นะครับ ปล่อยออกมาเดี๋ยวปลากระดีกินเบิดนะครับ ปลากระดีก็คือปลากระเดิดนะครับ ภาษาอีสานเพิ่นว่านะครับ เลี้ยงเลี้ยงปลาไว้นะครับ ไว้ ให้กินลูกน้ำนะครับ เดี๋ยวอสมเขามาตรวจนะครับ มีลูกน้ำเดี๋ยวเขาจะปรับบ่อละร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นลูกนะครับ ในส่วนของลูกหอยปังนะครับ เลี้ยงรวมครับตัวนี้ก็อยู่ตั้งแต่เดือนกว่านะครับ ไปจนถึงสองสัปดาห์นะครับ รวมกันอยู่ในนี้แหละนะครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผมถึงปล่อยไม่ได้นะครับ ถ้าปล่อยออกไปตัวเล็กอ่ะโดนปลากินหมดแหละนะครับ เพราะว่าเราใส่ปลาไว้สี่ห้าตัวนะครับ บ่อละสี่ห้าตัวนั่นแหละนะครับ เป็นปลากระดีซะด้วยสินะครับ ปลาช่อนก็มีมั่งนะครับ ปล่อยปลาช่อนก็ปล่อยนะครับเพื่อนๆอ่านี่แหละนะครับ บรรยากาศนะครับ เช้าๆกับบ่ออนุบาลหอย ปังนะครับ นี่ที่เห็นก็เกาะตัวเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้ แต่ว่า เราจะไม่เห็นเยอะเหมือนตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆถ้าใครติดตาม อ่าคลิปมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมจะมักจะถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าจะเห็นหอย ขึ้นมากินใบบัวเยอะแยะเลยนะครับ กินใบบัวกินจอกกินแหนนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของไข่นะครับ ที่กำลังจะฟัก ฟักไปแล้วบางส่วนส่วนที่เหลือนี่อาจจะฝ่อก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ยังไม่เห็นปฏิกิริยาอะไรนะครับ นี่แหละบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ผมพูดถึงนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ นะครับโดยปกติแล้วถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปมาจะเห็นเนินดินนะครับ เนินดินตรงนี้จะสูงแล้วก็กว้างนะครับเพื่อนๆเนินดินเนี่ยแถบนี้นะครับ จะเป็นเนินดินนะครับเพื่อนๆสูงและกว้างนะครับ นี่นะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเนินดินนะครับ เป็นเนินดินเหมือนกัน นะครับ เมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนั่นแหละนะครับปล่อยน้ำท่วมบ่อเลยนะครับ มันใส่พี่น้องมันใส่นะครับมันไส้ก็เลยปล่อยน้ำท่วมบ่อนะครับท่วมเนินดินไปเลยนะครับ รู้ไหมทำไมนะครับ หอยจำศีลไม่ยอมขยับเขยื้อนไม่กินอาหารนะครับ ไม่ไข่ไม่ผสมพันธุ์นะครับ ก็เลยปล่อยน้ำท่วมเนินดินตรงนี้นะครับปกติมุมนี้อยู่ ห้าหก ตัวนะครับเมื่อวานนะครับ ปล่อยน้ำท่วมเนินดินไปเลยนะครับเพิ่มระดับน้ำขึ้นมานะครับพอเพิ่มระดับน้ำขึ้นมานะครับ นี่นะครับขึ้นมาไข่เลยนะครับ ขึ้นมาไข่ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆอ่า คล้ายๆกับว่าจำลองสถานการณ์นะครับการเพิ่มน้ำหรือว่าปล่อยน้ำให้ล้นนะครับเป็นการ อ่า หลอกเขานะครับว่า อ่าเหมือนฤดูฝนไงเพื่อนๆหลอกเขาเหมือนฤดูฝนนั่นแหละหลอกว่ามีน้ำมีน้ำป่าไหลหลากมาแล้วนะครับมีน้ำท่วมน้ำขึ้นสูงนะครับ เขาก็จะได้เวลาอ่าคล้ายๆกับว่าได้เวลาอ่า ที่จะผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆเอาหอยอย่างนอตัวน้อยๆมาเมื่อกี้นะครับเห็นแบบๆนะครับ คล้ายๆกับเราหลอกนะครับหลอกให้เขา อ่าขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีบ่อแบบว่าบ่อทำให้น้ำล้นออกได้นะครับลองปล่อยดูนะครับลองปล่อยน้ำเข้าบ่อแล้วก็ให้ ให้ล้นนะครับทิ้งไว้สักคืนนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ผลลองดูสักคืนสองคืนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ผม นะครับ คืนเดียวผมได้ไข่สองฟองนะครับเพราะว่าผมได้จากมุมนี้อีกหนึ่งฟองนะครับ ได้จากมุมนี้อีกหนึ่งหนึ่งฟองหรือหนึ่งลังนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับจมน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่มุมนี้แหละนะครับ เมื่อคืนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยแค่ปล่อยน้ำท่วมคืนเดียวนะครับ นี่น้ำนะครับเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปน้ำก็ลึกน้ำใสด้วยนะครับน้ำใสแบบนี้ไม่ต้องถ่ายนะครับผมไม่ถ่ายนะครับขี้เกียจถ่ายน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยขุ่น ไม่ค่อยเน่าเพราะว่า ไม่มีเศษซากใบไม้เยอะนะครับเพราะว่าหอยเขาไม่ได้กัดไม่ได้กินช่วงนี้จอบแหนนะครับก็เลยขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับในส่วนจอบกับแหนนะครับจอกแหนนะครับ อ่ะนี่นะครับ โดยปกติแล้วผมทำบ่อนะครับผมจะทำไว้แบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนี่นะครับจะมีเนินดินนะครับ จะทำเนินดิน แล้วก็พื้นก็ปูด้วยดินเหมือนกันนะครับดินโคลนนะครับดินโคลน ดินจากสถานที่จริงนะครับไม่ใช่ว่าไปขุดมา ธรรมดานะครับไปเอาในหนองน้ำมานะครับเพื่อนๆอ่าปกติแล้วผมจะทำเนินดินสูงกว่าน้ำประมาณสิบเซนนะครับ สิบเซน แต่บ่อนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะสำรองน้ำไว้เผื่อดูดไป เติมในบ่อสองบ่อนั้นนะครับในบ่ออนุบาลกับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นไข่ที่รอการฟักไข่ชุดสุดท้ายชุดล่าสุดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่แหละไอตัวที่ดำๆนะครับที่ดำๆก็คือกำลังจะฟักเป็นตัวนะครับโดยปกติแล้วฝั่งที่ดำจะอยู่ด้านล่าง นะครับเพื่อนๆฝั่งที่ดำจะอยู่จะจะอยู่ด้านล่าง ทีนี้ผมก็เลยทำการกลับด้านนะครับเอาด้านขาวลงไปเอาด้านดำขึ้นมานะครับเพื่อให้มันคล้ายๆกับโดนความชื้น นะครับถึงจะดำเร็วนะครับ อันนี้เป็นไข่ที่ได้มาเมื่อเช้านะครับเพื่อนๆนี่แหละไข่ที่ได้มาจากบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ว่าอยู่ตรงมุมแล้วจมน้ำอยู่นะครับเป็นไข่นี้นะครับได้มาเมื่อเช้านะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราปล่อยน้ำท่วมเนินดินนะครับเราก็ได้ไข่มาสองฟองนะครับ นั่นแหละตัวหนึ่งที่อยู่กำลังไข่อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆจะปล่อยน้ำ อ่าเพิ่มระดับน้ำขึ้นสักสิบเซนยี่สิบเซน ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับไม่เสียหายนะครับบ่อเราเอง นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าไข่หอยเชอรี่นะครับน้องเชอรี่นะครับที่เราไปเก็บมานะครับไปเก็บมาก็ราวๆวันจันทร์ วันจันทร์วันอังคารนั่นแหละนะครับประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็วันเสาร์ นะครับเช้าวันเสาร์นะครับก็ประมาณสี่วันห้าวันนั่นแหละนะครับก็ เก็บมาก็ราวๆยี่สิบลัง นะครับเพื่อนๆเก็บมาราวๆยี่สิบลังนะครับ จากยี่สิบลัง นะครับสี่วันก็ฟักเป็นตัวอ่อนแบบนี้นะครับ เต็มเลยนะครับยั่วเยี้ยครับพี่น้องนะครับ ขยายพันธุ์เร็วมากก็หอยเชอรี่นี่แหละนะครับ กินได้ทุกอย่างอยู่ได้ทุกสภาพแวดล้อมนะครับ นี่นะครับเรายังไม่มีเวลาทำ ทำบ่อนะครับก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเอาไว้ในกระมังก่อนนะครับ พอว่างๆเดี๋ยวเราจะมาทำบ่อกันนะครับ ว่างๆก็จะมาทำบ่ออีกรอบนึง นะครับตอนนี้ก็เอาไว้ในกระมังก่อนนะครับ ก็บางส่วนก็เริ่มลงน้ำแล้วนะครับลงน้ำเริ่มมา เกาะตามใบมงใบไม้แล้วนะครับตามจอกตามแหนนะครับ สงสัยหิวละมั้งครับพี่น้องนะครับ สงสัยจะหิวแล้วแหละนะครับ ก็เลยต้องอ่า ลงมาหากินแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เกาะอยู่ตามใบไม้ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับก็แสดงว่า ชุดที่ฟักเมื่อวันสองวันก่อนเริ่มจะลงน้ำแล้วเริ่มจะอ่าคล้ายๆกับเหมือนกับ เรียกอะไรล่ะ ขาเริ่มแข็งแล้วเริ่มจะเดินได้แล้วนะครับเพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เราก็ทำไปแบบนี้แหละนะครับ ทำบ่อเล็กๆไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยขยายเอาทีหลังนะครับ แบบบ่ลงทุนเลยได้พี่น้องนี่ไปย่างริมห้วยเลยได้นี่ริมห้วยเก็บเอาเลยครับพี่น้อง นะครับหอยเชอรี่ นะครับ แต่หอยปังลงทุนเยอะนะ นะครับซื้อมาเวลาเราไปซื้อมามันก็คล้ายๆกับว่าหอยช้ำนะครับซื้อมาก็ตายเด้อไม่ใช่ว่าไม่ตายนะครับถ้าเราซื้อไข่มาเจอไข่ฝ่อก็ไม่ฟักอีกนะครับ ก็เป็นปัญหาอีกอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ เราจะหลอก นะครับ เราจะหลอกว่ามีน้ำมามีน้ำไหลหลากนะครับ หลอกให้เขาผสมพันธุ์หลอกให้เขาไข่นะครับเพื่อนๆ หลอกหลอกให้เขาอ่า ออกจากการจำศีลนะครับเพื่อนๆโดยการเพิ่มน้ำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ สภาพโดยบ่อโดยรวมนะครับก็เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปเมื่อวานนะครับ เพิ่มน้ำขึ้นระดับสิบเซนนะครับก็ได้ไข่มาสองฟองนะครับ ก็แสดงว่า น้ำเป็นตัวแปรนะครับเป็นตัวแปร นะครับถ้าน้ำสูงขึ้นนั่นหมายความว่าเขาจะเริ่มทำการผสมพันธุ์และก็ขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำก็ลองปล่อยน้ำให้ไหลล้นไว้สักคืนหนึ่งสองคืนนะครับ หรือว่าเพิ่มระดับน้ำขึ้นไปสักสิบเซนยี่สิบเซน นะครับก็หลังจากที่ผม ปล่อยน้ำลงไปผมก็ได้ไข่สองลังนะครับจากที่ไม่ขยับเขยื้อนมาเป็นเดือนสองเดือนนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าอ่า ได้ผล ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่อของผมเพิ่มน้ำเยอะไม่ได้เดี๋ยวบ่อพังนะครับเดี๋ยวบ่อพังนะครับเอาสายแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินไปเปิดร้านที่หน้าร้านกันนะครับ ไปทำการเปิดร้านนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปซ่อมรถมอไซค์นะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องหลักเลยนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ